กรรมมีจริงเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะทุกคนถ้าคุณทุกข์เครียดกับปัญหาหรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม นั่นแหละคือกรรมของจริงทุกคน ถ้าคุณรู้สึกทุกข์เครียด คุณยิ่งจะทุกข์ แต่ถ้าคุณสร้างสุขขึ้นมา รู้สึกสุขมีความสุขจังเลย คุณก็จะยิ่งมีความสุข นี่แหละคือคำว่ากรรมค่ะทุกคน จริงๆมันก็คือคลื่นสั่นสะเทือน แรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกจากตัวเราไป ถ้าเราเครียด มันเป็นพลังงานที่ลบที่เราส่งออกไปถูกไหม สิ่งที่จะเข้ามาก็คือมันจึงเป็นเรื่องราวที่ไม่ดี เรื่องราวแย่ๆที่คุณจะได้รับ แต่ถ้าคุณนะคะ ฝึกสร้างสุขให้ตัวเอง ถึงแม้จะมีเรื่องท้าทายหรือปัญหาอะไรก็ตาม แต่เราอยู่กับปัจจุบันมันเกิดขึ้นแล้ว เราจะต้องสร้างคลื่นสั่นสะเทือนแห่งความสุขความรู้สึกดีออกไป เราถึงจะได้สิ่งดีๆกลับเข้ามา ความหมายก็คือเราถึงจะคิดออกค่ะทุกคน ไอเดียถึงจะมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ เรายังรู้สึกไม่ได้ รู้สึกสุขไม่ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่เราควรฝึกจิตตัวเองให้มากและบ่อยที่สุด นี่คือการแก้กรรมของจริงค่ะ